ต่อมานะคะกับ Best of iPad Case ค่ะ เคส iPad นะคะที่เราคัดมาแล้วนะคะ ให้เป็นที่สุดแห่งปีนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะได้แก่ ESR Shift ค่ะ อันดับสองค่ะ Pitaka MagEZ Folio ทู MagEZ Case ทู ค่ะ และอันดับสามนะคะกับ uag Metropolis เอส อี ค่ะสำหรับ ESR Shift นะคะที่ Vgdaz ยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า ESR Shift นะคะเขาก็จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้งานค่ะ อย่างการวางตั้งนะคะ ตั้งแนวนอนได้ถึง เก้า ระดับค่ะ และยังสามารถตั้งแนวตั้งนะคะ ให้เราใช้งานดูคอนเทนต์แบบแนวตั้งได้อีกด้วยค่ะตัวเคสเนี่ยเขาใส่แม่เหล็กมาแบบเต็มๆนะคะ สามารถนะคะเอาเคสของเราเนี่ยไปติดกับอุปกรณ์ที่เป็นแม่เหล็กได้เลยนะคะ อย่างเช่นตู้เย็นนะคะทำอาหารนะคะ ดูเมนูอาหารเนี่ยเราก็ติดเข้ากับตู้เย็นแบบนี้ได้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกมากๆค่ะ เวลาที่เราจะถือเล่นมือเดียวอย่างเล่นเกมแบบนี้นะคะ ก็ถอดออกจากตัว Folio ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยก็คือสะดวกมากๆค่ะและในเรื่องของวัสดุนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นมากๆนะคะ วัสดุขอบที่เป็น ที พี ยู นะคะ และวัสดุฝาปิดที่เป็น พี ยู นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ช่วยให้เราทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็มีที่ใส่ปากกาเก็บให้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่เน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ ESR Shift เนี่ยตอบโจทย์มากๆค่ะและอันดับสองนะคะ ก็ยกให้แก่ Pitaka ค่ะ ที่มาคู่กันนะคะกับ MagEZ Folio ทู และ MagEZ Case ทู ค่ะสำหรับ Pitaka นะคะ ก็โดดเด่นในเรื่องของวัสดุ Aramid Fiber นะคะ ตัวเคสเนี่ยเขามาในรูปแบบความบางเบานะคะ เวลาเราถือใช้งานเนี่ยก็เรียกว่าสะดวกมากๆค่ะ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มการใช้งานนะคะ ในเรื่องของการวางตั้งเนี่ยก็แนะนำให้ใช้คู่กับ MagEZ Folio ทู ค่ะ วางแนวตั้งแนวนอนได้เลยค่ะตัว MagEZ Folio ทู นะคะ วัสดุเนี่ยก็เป็นหนัง พี ยู นะคะ และที่สำคัญนะคะ กันน้ำกันฝุ่นนะคะ ปกป้องเครื่องของเรานะคะ เมื่อใช้งานคู่กันนะคะ เรียกว่า perfect มากๆค่ะ และอันดับสามนะคะ กับ uag รุ่น Metropolis เอส อี ค่ะ สำหรับ Metropolis นะคะ ก็เป็นเคส iPad สายกันกระแทกนะคะ ที่ตัวเคสเขาเนี่ยเป็นวัสดุ ที พี ยู นะคะ ที่ตรงมุมเนี่ยเขาก็จะเสริมการปกป้องมานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการตกหล่นได้ดีมากๆค่ะตัวฝาพับนะคะก็เป็นวัสดุ พี ยู นะคะ ช่วยกันละอองน้ำนะคะ กันฝุ่นสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเคสเนี่ยเขาก็มีที่รองรับนะคะ ในการใส่ปากกา Apple Pencil ของเราด้วยค่ะ ตัวเคสนะคะ ปรับตั้งแนวนอนได้ถึง ห้า ระดับนะคะ เรียกว่ากันกระแทกแล้วนะคะ ยังใช้งานนะคะ ได้แบบเต็มประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะและทั้ง สาม แบรนด์นะคะ ก็เรียกว่ามีจุดที่โดดเด่นแตกต่างกันนะคะ อย่างอันดับหนึ่งนะคะกับ ESR Shift นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวางตั้งนะคะ หรือว่าแม่เหล็กนะคะ เลือกอันดับหนึ่งอย่าง ESR Shift ได้เลยค่ะ เน้นพกพาชอบความบางเบานะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่น Pitaka MagEZ Folio ทู MagEZ Case ทู ค่ะ และอันดับสามนะคะ ใช้งานหนักๆเน้นในเรื่องของการกันกระแทกนะคะ ก็แนะนำเป็น uag Metropolis เอส อี เลยค่ะ สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีแกท ดอท คอม นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgad ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Shop The Gadget by Vgad ทั้ง สาม สาขา Vgad The Corner ทั้ง แปด สาขา หรือตัวแทนจำหน่ายของ Vgad ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgad ค่ะ